ดราม่านุ้ยไม่มา
อุ๊ย ไปนะ
ไปอ่ะ
มาพี่นุ้ยกับเรื่องที่เขาแบบโหเราได้กำลังพูดถึง
กำลังเป็นประเด็น
อ่าเป็นประเด็นในโซ
ใช่
ใช
เชียล
่
กับพี่แอนได้สัมผัสหน้าเราอย่างรุนแรง
จริงๆขอบคุณขอบคุณก่อนคนที่ส่งข้อความมาเป็นห่วงเราอะต้องขอบคุณเขาก่อนนะที่แบบเป็นห่วงเรา แต่เรื่องที่จะอธิบายคือมันมันไม่ได้มีอะไรนุ้ยกับพี่แอนอะคือเรื่องมันจบบนเวทีเลย แล้วก็มันเหมือนเป็นแบบ moment ที่เรารู้อยู่แล้วว่า พี่แอนอะเขาปูเรื่องมาแล้วว่าเขาจะเล่นกับเราแบบไหนใช่ไหมฮะแล้วก็เราคิดในหัวอยู่แล้วว่า มันต้องมีช็อตที่ต้องปึ๊บแน่ๆอันนี้คือคิดในหัวแล้ว
ต้องมี เออ อ่าอ่า
มันก็เลยไม่ได้ตกใจมาก มันก็เลยต้องอ่ะก็ต้องเล่นรับ act แล้วก็ต้องไปต่อ อันนี้คือคือเรื่องเหตุการณ์บนเวที แต่ถ้าสมมติว่าพุ่งเข้ามาแล้วตบเลยอย่างเงี้ย อันนี้ค่อยว่ากันแต่ว่าแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีอะไรเลย
โอ้ เอามันมีการเอ่อเตรียมนัดแนะกันหรือเปล่าว่าจะเกิดซีนนี้ขึ้นหรือว่าเราเป็นการที่แบบว่า
เตรียมกันก่อน อ่า
ตามน้ำไป
ดู
ไม่ได้มีเตรียมนัดแนะแต่ในสคริปต์เนี่ยมันจะพูดถึงแบบว่าพี่แอนอ่ะเขาเขาเล่น
เออ
อ่
จริง
อืม
า
เขาชอบเขาเป็นแบบเล่นจริงอยู่แล้วอะพระเอกหลายๆคนก็จะโดนเขาอะไรแบบเนี้ย
เล่นจริงแล้ว อ่าอ่า
เราก็ขยี้ตรงนี้เข้าไปถึงปุ๊บแล้วพี่แอนพยายามอธิบายว่าเฮ้ยก็คือถ้าตบแบบปลอมๆอ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะมันจะมันจะเป็นแบบนี้นะ
อ่า
เข้าใจไหมแต่ถ้าตบจริงอ่ะมันจะเป็นแบบนี้มันจะ
เออ
action มันจะคนละแบบกัน
อืม
ก็คือเราอะสดๆตรงนั้นแต่เราอะรู้ว่าเขาปูมาเพื่อจะเล่นทางนี้อะไรเงี้ย
คือเราเดาคาดคะเนไว้แล้วว่ามันอาจจะมีอะไรแบบนี้ขึ้น
ใช่ใช่
อย่างที่สองคือเจ็บไหม
เจ็บไหมก็แดง
<laughs> มันดังมาก
มันดัง
มันดัง
มันดังซิม
เออ
ดังแปะ
เออแปะ
แปะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่ใช่ซิม ไม่เอาเรื่องตลกอันนี้ตัดทิ้ง
เออเออ
ก็คือมันก็ดังอ่ะแล้วมันก็เพิ่งไปดูคลิปก็คือหน้าสั่นเลยอ่ะเออก็คือท้าทายคอลลาเจนเรามากเลยตอนนั้น
อืม อืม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 
<laughs> ก็คือมันมันก็เจ็บอ่ะมันก็มันก็อ่ารู้แล้วว่าเขาจะตีมาทางนี้แต่มันก็ปึ๊ดนิดนึงเราก็ต้องอ่าเจ็บแต่ก็ต้องไปต่ออืม
อ่าอ่าหลัง
วินาทีที่โดนแปะเนี่ย
แปะ
ยังไงในหัว
แปะปุ๊บก็คือ กรี๊ดก่อน
<laughs> กรี๊ดหนึ่ง
กรี๊ดปุ๊บหัวเราะต่อ
เออ เออ
อ่า
หาสมองต้องไปต่อแล้วว่าเดี๋ยวต่อไปคืออะไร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 
เออเออเออ
อ่ายัง
แต่พี่แต่พี่แอนกับนุ้ยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะพี่แอนกับนุ้ยรู้จักกันมานานมากแล้วก็พี่แอนก็คือเป็นคนที่ให้โอกาสนุ้ยทำรายการของพี่แอนใช่ไหมฮะแล้วก็วันปีใหม่อะไรก็มีของขวัญมาให้เราวันเกิดเราพี่แอนก็โทรศัพท์มา happy birthday อวยพรอะไรอย่างเงี้ยคือนุ้ยกับพี่แอนอ่ะค่อนข้างที่จะรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เวลาเจอพี่แอนทุกครั้งอ่ะพี่แอนเขาจะแบบว่าชอบแซวเราเขาจะแซวแซวเรานู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องปกติสำหรับนุ้ยกับพี่แอน
กังวล แต่กังวลไหมพอชาวเน็ตมาแบบเป็นห่วงมาก
เออมามามาโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงเราแทนเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆขอบคุณชาวเน็ตที่แบบว่ามาเป็นห่วงเราขอบคุณมากเลยแล้วก็เคารพในความคิดเห็นทุกๆความคิดเห็นเลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า ยังไม่ได้บอกเนาะอย่างที่อย่างที่เห็นในคลิปไปอะว่าคลิปที่นุ้ยตัดมามันเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าอยู่ในงานนั้นอะมันเป็นอะไรที่มันร้อยเรียงกันขึ้นมาเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆแล้วขอบคุณชาวเน็ตที่ที่แล้วก็เคารพความคิดเห็นของทุกๆคนมันทำให้เราเห็นว่าในยุคนี้มันคือความเท่าเทียมสิทธิมนุษยชนทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันไม่ใช่ว่า
ใช่
คุณจะเป็นใครแล้วคุณจะมาทำกับใครได้คุณจะเป็นใครแล้วคุณจะมาลงกับใครได้มันทำให้เราเห็นถึงมุมมองความคิดตรงนี้ แต่สิ่งที่อยากจะพูดคือมันไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
กับพี่แอนได้คุยกันไหมหลัง
มันไม่ได้มีอะไรเลย
เออได้
จากนั้นน่ะ
หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
พอเป็นเป็น
จริงๆพี่แอนยังไม่ได้คุยอะไรกับเรานะแต่ว่านุ้ยมองว่าพี่แอนน่าจะเคลียร์กับนุ้ยบนเวทีไปแล้วเรียบร้อยคือเหมือนพอเขาเห็นเริ่มแบบเริ่มแดงเริ่มอะไรแล้วเขาก็จะบอกโอ๊ยพี่ขอโทษนะนุ้ยอะไรเงี้ยมันเคลียร์มันจบมันจบไปอ่ะแต่เขาก็ยังมีแบบว่ามีมาคอมเมนต์แบบว่าพี่ขอโทษนะเรื่องเมื่อวานพี่จำไม่ได้จริงๆเขายังแซวเราอยู่เราก็เลยแซวเขากลับเล่นเนี่ยเขากลับว่าตอนแรกนุ้ยก็จำได้แต่พอโดนปุ๊บนุ้ยก็เริ่มจำอะไรไม่ได้แล้วเออก็เลยแซวกันไปแซวกันมา
อ่า
ยืนยันว่าเราไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยตรงวินาทีนั้น
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธฮะ
ใจฉันตอนนี้ก็คือ โก
ไม่มีอะไรเลย
โกวิโกไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้โกรธอะไรเลยแต่เข้าใจ มุมมองความคิดของทุกๆคนทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเข้าใจหมดเลย
ฝากถึงชาวเน็ตที่แบบอาจจะเป็นกังวลแทนเรา
เอออาจจะ
สำหรับใครที่เป็นกังวลแทนก็คือจริงๆแล้วขอบคุณที่มามาเป็นเป็นห่วงเราแล้วก็เหมือนอย่างที่บอกว่าเคารพแล้วก็เข้าใจทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามานะฮะก็มันทำให้เราเห็นในมุมมองต่างๆว่ายุคสมัยนี้มันเป็นยังไงมุมมองของคนเป็นยังไงเรื่องของความรุนแรงก็ตามหรือเรื่องของความเสมอภาคกันก็ตามอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็มันก็ขอบคุณทุกความคิดเห็นจริงๆฮะ
มากเกินไป แต่ก็สบายใจนะคะทุกคน
แต่อยากให้ทุกคน
สบายใจ
สบายใจนะครับว่าไม่มีอะไรจริงๆฮะ
โอเคครับพี่นุ้ย
ดีค่ะนุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยค่ะจบสวยค่ะหนึ่งสองสาม
จบสวย